เมื่อผู้สืบทอดของมารพุทธตายไป จิตมารก็สลายหายไปด้วย ลึกเข้าไปในภูเขาด้านหลังวัดเส้าหลิน ร่างเงาทะมึนค่อยๆลืมตาขึ้นมา น่าสนใจ คราวนี้จิตมารหายไปเร็วขนาดนี้เชียวหรือ ไม่ควรจะเป็นเช่นนี้สิ ไม่ใช่ว่าในเวลาเก้าร้อยปีมานี้ มรดกตกทอดของวัดเส้าหลินย่ำแย่ลงทุกวี่วันและยุคนี้ไม่ควรมีแม้กระทั่งระดับชั้นที่หนึ่งสิ ร่างเงาพึมพำกับตนเอง หรืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ร่างเงาพยายามจะลุกขึ้นแล้วออกไปจากสถานที่แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ต่อมานั้น เกราะคุ้มกันสีทองพลันก่อตัวขึ้นห่อหุ้มเงาปีศาจเอาไว้ พลังมารสลายออกไปเป็นจำนวนมากทันทีเมื่อสัมผัสเข้ากับเกราะคุ้มกันสีทอง บ้าเอ๋ย ไอ้ผนึกนี่อีกแล้ว เก้าร้อยปีแล้วนะโว้ยจะคุมขังข้าเอาไว้อีกนานแค่ไหน ร่างเงาโกรธเกรี้ยวลุกโชนแต่ก็ค่อยๆกลับไปอยู่ที่เดิมอย่างช้าๆ อีกไม่นานหรอก ข้ารู้สึกได้ว่าพลังของผนึกกำลังอ่อนกำลังลง เมื่อไรก็ตามที่มันอ่อนแอยิ่งกว่านี้ ข้าจะต้องทำลายผนึกนี้ได้สำเร็จ ตอนนั้นแหละข้าจะเปลี่ยนวัดเส้าให้กลายเป็นทะเลเลือด ทันทีที่พูดจบร่างเงาปีศาจก็หายไปในความว่างเปล่า หลังเหตุการณ์ของผู้สืบทอดมารพุทธศิษย์มากมายในวัดเส้าหลินได้รู้สึกถึงความเร่งด่วนจำเป็นในใจ แม้แต่หัวหน้าตำหนักก็กำลังเริ่มมองหาหนทางที่สามารถเข้าสู่ระดับชั้นที่สอง แต่แน่นอนว่า นั่นไม่ได้รวมซูฉินเข้าไปด้วย ซูฉินยังคงกวาดพื้นอยู่ทุกวัน ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเขาเลย ในวันนี้หัวหน้าตำหนักเรียกให้ซูฉินมาพบ สิบปีก็ได้ผ่านไปแล้ว หัวหน้าลานจิปาถะก็ชราขึ้นไปอีก มีริ้วรอยมากมายบนใบหน้า เส้นทางในการฝึกฝนวิทยายุทธซับซ้อนและยาวนาน แม้แต่ตัวผู้เชี่ยวชาญระดับชั้นที่หนึ่งเองก็ไม่สามารถบรรลุความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ได้ มากที่สุดก็ทำได้แค่เพียงยืดอายุขัยออกไป เจินกวนเอ้เจ้าอยู่วัดเส้าหลินมานานแค่ไหนแล้ว หัวหน้าลานจิปาถะหยุดการกระทำของตนแล้วถามขึ้นอย่างกระทันหัน นานแค่ไหนแล้ว ซูฉินครู่หอหนึ่งก่อนนะตอบออกไปสิบปีแล้วขอรับ อืมใช่เป็นเวลาสิบปีแล้ว หัวหน้าตำหนักเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก สิบปีก่อนข้านำเจ้ามายังลานจิปาถะ สิบปีนี้ผ่านไปในพริบตา ซูฉินรับฟังคำพูดของหัวหน้าลานจิปาถะ แต่ไม่ได้กล่าวคำใดออกไป เป็นพระกวาดลานมาเป็นสิบปี เจ้ามีความขุ่นข้องหมองใจใดหรือไม่หัวหน้าลานจิปาถะเอ่ยถาม ความคับข้องใจ ซูชินผงะไปเล็กน้อย เขาก็มีความสุขมาตลอด จะไปมีความข้องใจอะไรได้เล่า ไม่มีขอรับ ซูชินตอบไปตามความจริง ไม่มีความหยิ่งผยอง ไม่มีหุนหันพลันแล่น แล้วก็ไม่มีถ่อมตัวจนเกินงาม หัวหน้าลานจิปาถะจ้องไปที่ซูชินพักหนึ่ง ในที่สุดร่องรอยตลกขบขันกึ่งประชดประชันก็ปรากฏบนใบหน้า ข้าไม่คาดคิดเลยว่าศิษย์ในยุคนี้จะมีสักคนที่มีภาวะจิตใจสูงส่งเช่นนี้ แล้วคนคนนั้นปรากฏว่าเป็นพระกวาดลานรูปหนึ่ง หากซูชินอายุห้าสิบหกสิบปี เขาสามารถเชื่อได้ลงและไม่เห็นว่ามันจะแปลกประหลาดอะไร แต่เห็นได้ชัดว่าซูชินยังไม่แก่เลย จากสิบขวบจนตอนนี้อายุยี่สิบเวลาอันมีค่ากว่าสิบปีในชีวิตของเขาใช้ไปกับการกวาดลานวัด โดยไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งอื่นใด สำหรับคนอื่นๆพวกเขาจะไม่เต็มไปด้วยความไม่ยินยอมในจิตใจได้เยี่ยงไร ยิ่งกว่านั้นนี่คือสุดยอดพรรคอย่างวัดเส้าหลินที่ที่มีเคล็ดวิชาระดับสูงมากมายให้ไขว่คว้า แต่ทำได้เพียงกวาดพื้นเท่านั้นเนี่ยนะ ช่องว่างขนาดนี้เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนคลั่งตาย แต่ซูชินนั้นไม่ใช่ หรืออย่างน้อยคือหัวหน้าลานจิปาทำให้เคยเห็นซูชินไม่พอใจ แค่แง่มุมนี้อย่างเดียว ซูชินก็เหนือกว่าพวกอัจฉริยะในลานอรหันต์หรือตำหนักยุทธสงฆ์แล้ว แม้แต่ในหมู่หัวหน้าตำหนัก บางคนก็ไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับซูชินในด้านของภาวะจิตใจ หัวหน้าตำหนักคงจะเข้าใจผิดแล้ว ข้าก็แค่พระกวาดลาน ยายจะสามารถมีภาวะจิตใจอันสูงส่งได้เล่า ซูชินรีบบอกปฏิเสธ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ